สวัสดีครับโอครับจากช่อง Ole Dishes ช่องที่ทำอาหารสไตล์ home cooking วันนี้โอก็มีหนึ่งเมนูครับเป็นเมนูแซ่บๆสำหรับคนที่ชอบทานรสจัดแล้วก็รักษาสุขภาพเมนูนั้นก็คือ ยำแอปเปิลใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยครับ ครับเดี๋ยวขั้นตอนแรกเราไปหั่นตัวผลไม้แล้วก็ไปซอยผักชีกันนะครับ ครับขั้นตอนถัดไปเราจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะครับแต่ว่าระหว่างนี้ให้เพื่อนๆเนี่ย ตั้งน้ำร้อนเอาไว้เพื่อเอาไว้ลวกกุ้งนะครับ เดี๋ยวเราใส่พริกกับกระเทียมลงไปปั่นเลยนะครับ พอปั่นละเอียดแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงกันครับ เริ่มแรกเดี๋ยวใส่น้ำปลานะครับ แล้วก็ตามด้วย น้ำตาลปี๊บครับ แล้วก็บีบมะนาวลงไปเลยนะครับ แล้วก็ผสมให้เข้ากันเลยครับ ครับพอเราผสมเข้ากันแล้ว อย่าลืมชิมนะครับ แต่ว่าสูตรที่โอให้ไปเนี่ยครับอร่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลวกกุ้งกันเลยครับ ครับเราก็มาถึงขั้นตอนการยำกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวผลไม้ลงไปเลยครับ ตามด้วยมะเขือเทศราชินีนะครับ แล้วก็กุ้งครับ ทีนี้เราจะมาราดน้ำซีฟู้ดกันนะครับ คนให้เข้ากันเลยครับ เราคนทุกอย่างเข้ากันแล้ว ใส่ผักชีอะครับไว้ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเอาไว้แต่งหน้านะครับ ครับเดี๋ยวเราเทตัวผลไม้นะครับ ลงไปในถ้วยเล็กเลยครับ จากนั้นก็ตามด้วยหอมแดงเจียวนะครับ แล้วก็โรยผักชีไปเลยครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ยำผลไม้ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับยำผลไม้ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อย ที่สำคัญดีต่อสุขภาพด้วย หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับจะชอบกับเมนูนี้ครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย